สวัสดีวันที่ วันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้พี่น้องบ้านสะคูนเอ้ย <coughs> ขออภัย วันนี้พี่น้องบ้านผักกาดหญ้ามาถวายภัตตาหารเพล ภัตตาหารเพลวันนี้ก็จะเป็น ปลานึ่ง อ่า ปลาราดพริก ปลานึ่ง เอ้ยแผนกซีนข่อยพี่น้องเอ้ย โอเคเลย <coughs> แผนกซีน นั่นละย่างคักเลย จังเมียนเพลิน อาหารเพลวันนี้ โอ้ยพี่น้องเป็นตาแสบยังอย่างนี้พุ่น เดี๋ยวจะซูมให้ดู หวาน เป็นตาแสบเป็นตาแสบ พี่น้องเอ้ย เป็นตาแสบหลาย อาหารหวานข้าวมื้อนี้ เออ <coughs> ผลไม้ก็มี <coughs> เออผลไม้วันนี้ก็ พี่หมูเพิ่นกำลังซีนอยู่พี่น้อง นะผลไม้ ผลไม้ก็มีของหวานก็มีมื้อนี้ปลานึ่ง สูตรพิเศษเลย นะเป็นอาหารที่ เราทุกคนทุกท่าน กินเป็นประจำ พี่หมูเพิ่นก็ซีนแบบนี้ล่ะทุกมื้อสุมื้อเลย การซีนก็เป็นการ ป้องกันแมลงวัน อ่ะโอ้ ซีนเป็นประจำ พี่น้อง <coughs> น้อยกะซีนหลายกะซีน เป็นตามธรรมดา จ้า เออ ว่าหลวงพี่บ่ได้ซื้อถุงมือมาไว้ถ่าเนาะ โอเค เอา วันนี้มียำด้วยโอ้เป็นตาแซ่บพี่น้อง นะ วันนี้มียำ คนเฮ็ดกะ แม่ครัว โยมพี่ปานี่ นั่นล่ะ <coughs> เออ <coughs> เอียก็ได้กล้องเขาน่ารักเลย แต่ยกโชว์นะยกโชว์กล้องนะ เออโอเคไปเบิ่งเจ้าของใน YouTube หลวงพี่เด้อ เออ ใน TikTok บ่ค่อยออกแต่ว่าใน YouTube ลงอยู่ เอวัฒนา จ้า <laughs> จากบ่ายสามค่อยเบิ่งเด้อเพราะว่าบ่ายโมงก็สิตัดต่อ บ่ายโมงก็ตัดต่อตัดต่อแล้วก็ลง YouTube แก้วนี่คู่กันบ่นี่ คู่กันโอเค
จักองค่ะจักอง
อ่าไม่เกินสามสิบ โอเคแม่น บ่เกินสามสิบดอก นั่นแหละ <coughs> มื้อนี้กับข้าวจักอย่าง
เขาหก สี่หกหกหกอย่าง
ทำนี่แหละพอดี
อย่าหันมาเด้อผงชูรส
จ้าไม่เป็นไรโอ้เห็นคือเก่า <laughs> ใส่โหลดที่จริงแล้วอันเนี้ยเขาบ่ได้วิจัยว่าอย่างนี้มันเป็นดีซ้ำนะ
มันเป็นอันน้ำอันนี้ยังก่อนน้ำมันสำปะหลัง
เออ ถูกต้อง
มันอันนั้น
อืมอย่าไปอย่าไปซีเรียสอะไรเถอะที่จริงก็ใส่ให้มันถึงกันล่ะ เพราะว่า มันเป็นแคลเซียมพุ่น
แต่ย่าพี่บอยยังเนี่ย ย่าย่าประเด็นน้ำยำ
เอี้ยอันบ่อันเอากรรไกรตัดเส้นอีกเนี่ย
ฮะ
มันยาวโพดบ่
เอางั้นเหรอมาตัดอัน
มีกรรไกรตัดเส้นบ่
เออ
เอออ่ะเอาเนี่ยละแล้วสิอ้าปากขึ้นข้างเทิงเอาดอก <laughs> โอ้เป็นตาแซ่บหลาย อืม นี่แหละแม่น นี่แหละกากับข้าวถึกแล้ว อย่าหลายเกินไปอย่าน้อยเกินไปสำเนียงพอดีเลยหลายกว่านี้ฉัน
หลายๆมันก็สันบ่เบิดซุอย่าง
ฉันแม่นถูกต้องนี่แหละพอดี ฉันพอดีให้เอาชิมดู ชิมออกกล้องได้นี่ ออกกล้องก็บ่เป็นหยังดอก แซ่บบ่นี่ผ้าขาวลงพะไยพี่น้อง สำหรับ ภัตตาหารวันนี้อาหารเพลวันที่สี่ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด รอบนี้เป็นรอบที่สองของพี่น้องพักกยา เป็นรอบที่สอง นี่ ด้านนี้ก็เป็น อันนี้เหลือลำเลียงพี่หมูเราซีนเรียบร้อยแล้ว นะ เออ บ่ซีนไผซีนมันหล่นเนาะ อ่ะอันนี้ซีนต่างหาก แม่น ซีนต่างหากซีนต่างหาก แม่นเออซีนไผซีนมันเลย
เอาใส่อันผ้าเลยอันบ่ต้องใส่ผ้า
แม่น อันลาบลาบหมูค่อยใส่ผ้า นะ
ใส่บ่
แม่น นั่นน่ะ นั่นน่ะ บ่พี่หมูมานั่งพี่ มานั่งนี่ซีนนี่นั่นน่ะยำน่ะเฉพาะยำแม่น แม่น ละลาบหมูเอาใส่เอาใส่ผ้าเลยแต่ว่าแต่ว่ายำน่ะซีนต่างหาก เออลาบหมูมาพี่ใหญ่ ใหญ่บอกสร้างให้หลวงพี่ไปเนี่ย
บอกแล้วจ้ะ มันบ่ทันมาบอก
บ่ เอาเบอร์มาเดี๋ยวนี้เลย เบอร์หลวงพี่เคยมีอยู่เด้แต่ว่าอัน หลวงพี่เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แหม
เก้าสาม
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยสร้างนี่ศูนย์เก้าสาม
สี่หกหนึ่ง
บ่ได้ยิน
เก้าสามสี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสองห้า
หนึ่งหนึ่งสองห้า อืมอืม พี่น้อง อาหารหวานคาว น่ารับประทานน่าฉัน <coughs> นี่ อันได้แล้วแล้วก็ยกขึ้นไปได้เด้อ อันได้เสร็จแล้ว พ่อแม่
โอ้ยสิตกความกัน
ตกพร้อมกัน นอนบ้านหรือนอนทง นอนทงคือเก่า นอนอยู่ทงค่อยสำบาย นะ
บ้าน
อืม อีพ่อกับนอนทงน้ำกัน แม่น
ว่าว่านอนแน่แต่นอนได้
<laughs> ย่านผีอยู่ติ ย่านบ่ย่านเนาะย่านผีย่านแต่คนนั่นเนาะ
คนนั่นแหละ
เอาบุญบุญพี่นาเขาได้มือใด
บุญอีหยัง
บุญพ่อใหญ่ท่อน
บุญพระเยนทอนวันที่สี่
วันที่สี่เดือนไหน
วันที่สี่เดือนอ่ามกราคม
วันที่สี่มกราคม
มันพระเยนทอนแต่ว่าม่อมบ่ได้ไปเทศดอก
เนี่ยเขาคือว่าไปในประเทศนะ
อัน ม่อมไปเทศสาแก้วเพราะว่า เขาติดแล้วแต่ว่าอัน
เปลี่ยน คือว่าม่วนไว้แล้ว
แต่ว่าให้มหานพรัตน์ไปเทศให้ ให้มหานพรัตน์ยกทีมไปเทศงานพระเยนทอนให้ สามแม่
ฟังดูมือใน YouTube
ซุ่มเรื่องเหลือถาม
เออ
ซุ่มใส่ถามจะไปวัดถามข่าวเลยเด้อ
เออ เพิ่นว่ามนต์มอมนี่ล่ะมอมก็ว่ามอมติดแล้ว เพิ่นว่ามอมมาเทศพี่บ่ได้ตีให้เขาไปเทศพุ่นโอ้ยบ่ได้มันรับปากเขาแล้วเลยว่าจั่งซี้ นั่นเขาเจาะโตกันเลยว่า เดี๋ยวสิให้มหานพรัตน์ไปเทศพี่เด้อเดี๋ยวก็ให้เดี๋ยวสิจัดทีมไปเลยว่าจั่งซี้
บ่ได้ไปเทศจะได้ไปเบิ่งหมอลำซิ่งนี่บัดนี้
กะ
มีฮอดหมอลำซิ่งเนาะ
เอากันยามนั้นก็ค่อยไปเบิ่ง
ไปเบิ่งก็ได้ดอก
แม่น
เพราะว่ายามมื้อแลงเนาะหมอลำแหม
แม่นเขาจ้างดนตรีกับบักสี่ห้าหมื่นพู้นเดะล่ะ ดนตรีอัน อิหยังก่อใบปอ
ไปปัว
ดนตรีแห่แหม ดนตรีแห่ใบปอ เขาบ่อึดเงินดอกบักเบน พี่หมูมันก็สิเริ่มซีนเออ ได้ออกกล้องนะ นั่นน่ะเอาห่อห่อให้ดูหน่อยวิธีห่อห่อให้ดูหน่อย ห่อให้ดูหน่อย ห่อให้ดูหน่อย ห่อแบบไหน นี่ห่อแบบนี้ อ่าโอเค เออ <coughs> น่าฉันน่ารับประทาน ย่ามไปเห็ดเพื่อนเนี่ย เออ มัน ยำ สิบ สิบแปดแล้ว จ้า แต่สิบแปดจานละ อืม ภัตตาหารวันนี้ อืมมีแต่อาหารเป็นแต่ฉันนาฉันทั้งนั้นเลย อืม เอี่ยเขาล่างมาแล้วตีเอี่ย โอ้ล่างโอเค โอเค ล่างมาแล้วโอเค แม่ยกได้เลย คันเฮาพร้อมเขาก็ยกได้เลย ไปใส่ที่หลังเด้อ ใส่ที่หลัง ใส่จาก ผ้าละสองผ้าละสามก็ใส่ไปโลด ใส่เพื่อไป เนี่ย <coughs> อาหารวันข้าวมันนี่เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้องบ้านสะคูนเป็นเจ้าภาพถวาย ตอนนี้กำลังลำเลียงผ้าเข่าขึ้นสู่อาสน์สงฆ์พี่น้อง อืมสู่อาสน์สงฆ์แล้วก็ ภัตตาหาร ลำเลียง ถวายพระ หลวงพี่หลวงพ่อ นะ <coughs> อุดมสมบูรณ์ เอา ของหวานเอาใส่ผ้าแบบนั้นล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นสิอวยโยกไปเอง แม่นเพิ่นสิอวยโยกไปเอง
ผ้ากล่องที่สามจาน
อืม ข้าวเจ้าเป็นบ่เอื้อย
ข้าวเหนียวกับมีข้าวเจ้ากับมีค่ะ
เออเออเขาเอาไว้หั่นก่อนเขาถวายแล้วเขาค่อยเดี๋ยวเพิ่นสิยกมาเองดอกเอาไว้ทั้งหน้าน่ะ อืม <coughs> กับข้าวกับปลาพี่น้องเอ้ย เอ้ยมื้อนี้
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทิน
สาธุ
ทานังมีปริสุทธังสุทินัง วัตมีทานัง อาสาวะ ขยาวหัง นิพพานาปัจจโยโหตุ สาธุสาธุ สาธุ อนุโมทามิถวาย
ไปพุ่นไหม ยังไปเหรอ เนี่ยจ้ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ครับ
เอาข้าวเจ้าข้างหลังไปดิ
เอาหน่ะบ่แม่นข้าวเจ้าติ
ข้าวเจ้าอยู่แต่มันเป็นข้าวก้นหม้อไหม